ครับ มีการปั่นนะฮะปั่นถึง บ้านใหญ่ จังหวัดปทุมธานีนะฮะแล้วก็ปั่นเอาข้อมูลท่านศักดิ์สยามชิดชอบ นะฮะบ้านใหญ่จังหวัดบุรีรัมย์ ผมก็ว่าอ๋อ ที่ปั่นเนี่ย จะเอาบทไปให้ท่านชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เล่นเหรอนะที่มีการเปิดกับ ท่านสันทนะนะฮะ เหมือนการหาข้อมูลอะไรบางอย่างและหาเหยื่อในการปั่นนะครับ ผมก็เลยตอบโต้เสียงไปนะเพราะผมไม่รู้หรอกว่าเสียงจริงไม่จริงไม่รู้นะแต่เวลาพูดมันต้องมีสติ นะ มีการปั่นถึงบ้านใหญ่จังหวัดบุรีรัมย์ผมก็เลยว่าเอ๊ะจะเอาไปเปิด ปั่นเปิดเหมือนท่านชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์เหรอ ที่เขาเปิดกับท่านสันทนะการใช้ระบบตัวปั่นกันเปิดกัน เข้าใจผิดกัน แล้วก็ยิงกันทิ้งตายเองอะไรอย่างเงี้ย จากนั้นก็มีการปั่นนะครับว่าใครเป็นคนสั่งยิงบิ๊กโจ๊กครับ ว่าใครเป็นคนสั่งยิงบิ๊กโจ๊กทิ้งณครั้งที่โดนยิง นะที่ออกข่าวหน้าหนึ่งนะฮะก็มีการปั่น ว่าใครเป็นคนสั่งฆ่าบิ๊กโจ๊กทิ้งนะคล้ายกับแบบว่าการสั่งฆ่าบิ๊กโจ๊กการออกแบบปมอารมณ์เว็บพนัน นะการออกแบบปมอารมณ์เว็บพนันต่างๆเหมือนเอาไปเล่นกับท่านบิ๊กโจ๊กหรือเปล่าเพื่อที่จะไม่ให้ขึ้นแท่นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ การสร้างตัวปมอารมณ์หาปมความผิดหาทดลองจากชนชั้นต่ำๆและเอาไปเล่นกับระดับใหญ่ๆเขา การสร้างตัวเว็บการพนันปมอารมณ์นะฮะปมอารมณ์การ รับสวยเว็บพนัน การค้ามนุษย์ต่างๆการสร้างตัวปมอารมณ์หลากหลายรูปแบบนะฮะใครเอาไปเป็นข้ออ้าง ในการเลื่อนตำแหน่งนะฮะหรืออาจจะเป็นการกำจัดท่านบิ๊กโจ๊กหรือเปล่านะฮะที่มีการออกแบบปมอารมณ์หลากหลายรูปแบบ นะฮะเหมือนการหาข้อความผิดเพื่อที่จะไม่ให้บิ๊กโจ๊กท่านเนี่ยขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ จากนั้นก็มีการปั่นแบบว่าเหมือนว่าสมัยครั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย เหมือนกับมันปัญหาตระกูลครับ เหมือนกับมันปัญหาตระกูลว่าตระกูลตัวไหนที่สามารถตั้งตัวตั้งเวลาได้ในสภาในการซักถามผ่านสื่อมวลชนนะอันนี้คือพวกมันเล่นถึงตระกูลเลยนะครับ ว่าตระกูลไหนที่ไปตั้งเวลาถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาณครั้งที่ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะคือนี่มีการปั่นถึงตระกูลเลยนะครับ แบบว่าตอนนี้ยังไม่ลาออกอะไรอย่างเงี้ยว่ามีการแบ่งพรรคแบ่งพวกแย่งอำนาจว่าใครนั้นจะอยู่ส่วนไหนเขตไหนของการสร้างตัวไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวค้ามนุษย์ค้ายาเดินยาจำหน่ายยาลำเลียงยาปมอารมณ์ความผิดต่างๆของการสร้างตัวแต่ละเขตและแบ่งส่วยการโกงกินแต่ละจังหวัดนะพวกนี้มันปั่นเอาข้อมูล